ใช่แล้ว ElonMusk เพิ่งยืนยันเรื่องนี้โทรศัพท์ Tesla Pi จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีหน้าราคาเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ นับจากนั้นโลกเทคโนโลยีก็แทบจะระเบิด โทรศัพท์ Pi ได้รับการยกย่องว่าเป็นอาวุธ เอ ไอ ขั้นสุดยอดเกิดมาเพื่อโค่น Apple และ Samsung ขณะที่ iPhone สิบเจ็ด ดูเหมือน iPhone สิบสี่ ที่ถูกตกแต่งใหม่หมดจดเส้นทางการออกแบบยังคงเดิมราคาสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และไม่มีฟีเจอร์ล้ำสมัยที่ทำให้ผู้ใช้ต้องร้องว้าว และในขณะที่ Apple ยังคงยึดมั่นกับ Siri ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่หลายคนบอกว่าหลับไหลมานาน สิบ ปี Tesla ได้ก้าวเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ คู่หูที่เข้าใจผู้คนอย่างแท้จริง แล้ว เอ ไอ ของโทรศัพท์ Tesla Pi แตกต่างไปจากเดิมอย่างไร ใช่คุณสามารถปรับแต่งบุคลิก ปรับแต่งเสียง และหุ่นยนต์ ก็จะรู้จัก และรู้ถึงความชอบของคุณ คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะมันแค่เข้าใจคุณเท่านั้น ในขณะที่ผู้ผลิตโทรศัพท์ส่วนใหญ่กำลังพยายามพัฒนาดีไซน์ที่บางเฉียบเงางาม และการแข่งขันด้านความละเอียดเมกะพิกเซลที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ ElonMusk กำลังเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป โทรศัพท์ Tesla Pi ของเขาไม่ได้ใช้ระบบปฏิบัติการ Android และไม่ได้ผูกติดกับ iOS ด้วยแต่ใช้ XOS ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการอิสระที่ทีม เอ ไอ ของ Tesla สร้างขึ้นโดยไม่ขึ้นกับ Google หรือ Apple เลยความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่มันอยู่ที่แกนกลางของเทคโนโลยี XOS ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยเสมือนอย่าง Siri แต่เป็น เอ ไอ ที่เข้าใจคุณอย่างแท้จริงเรียนรู้จากเสียงนิสัย กิจวัตรประจำวันหรือแม้แต่ปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียด หรือความกดดันในการทำงานคุณไม่จำเป็นต้องออกคำสั่ง XOS คาดการณ์สิ่งที่คุณต้องการได้ลองนึกภาพดูว่ามันทำงานอย่างไร ขณะที่คุณกำลังยุ่งอยู่กับงานโทรศัพท์ของคุณจะเข้าสู่โหมดเงียบ โดยอัตโนมัติและปิดกั้นสิ่งรบกวน เมื่อคุณปลดล็อกหลังจากวันที่เหน็ดเหนื่อย และยาวนานเครื่องจะเล่นเพลงโปรดของคุณทันทีออกไปข้างนอกระหว่างวันเครื่องจะช่วยเพิ่มความสว่างหน้าจอ พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการเชื่อมต่อ Starlink ของคุณ เพื่อให้การทำงานของคุณราบรื่นไม่มีสะดุด เมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดเครื่องจะปรับประสิทธิภาพการทำงานอย่างเงียบๆเพื่อให้คุณใช้งานได้นานขึ้นอีก สองถึงสาม ชั่วโมง ถึงตรงนี้คุณอาจสงสัยว่าโทรศัพท์ Pi ทำได้ขนาดนั้นจริงหรือ ElonMusk แค่โฆษณาเกินจริงเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองงั้นหรือ น่าแปลกใจที่ทุกอย่างเป็นของจริง ด้วยความสามารถในการเรียนรู้จากกิจวัตรประจำวันของคุณโดยตรง โทรศัพท์จึงสามารถรวบรวมข้อมูลและตั้งโปรแกรมใหม่ โดยอัตโนมัติเพื่อให้ตรงกับความต้องการของคุณได้ถูกต้องแล้ว เวลาทำงานเวลาพักผ่อนรูปแบบการค้นหา และแม้แต่ข้อมูลที่คุณต้องการล้วนกลายเป็นข้อมูลที่มีค่าเพียงแค่วันหรือสองวันโทรศัพท์ Pi ก็สามารถเข้าใจคุณได้ดีกว่าเพื่อนสนิทและกลายเป็นเพื่อนคู่ใจด้านปัญญาประดิษฐ์อย่างแท้จริงเรียกได้ว่า Tesla กำลังจับจ้องจุดอ่อนของ Apple อยู่ ยกตัวอย่างเช่นในขณะที่ผู้ใช้ iPhone สิบเจ็ด ยังคงบ่นเรื่องอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่สั้นตัวเครื่องเป็นรอยง่าย และราคาสูงถึงหลักแสน และในขณะที่ Siri แทบจะหยุดนิ่ง แต่ Tesla กลับตั้งคำถามที่แตกต่างออกไปทำไมโทรศัพท์ถึงไม่ฉลาดอย่างแท้จริง และ ElonMusk ก็รู้ดีว่าการจะแซงหน้า Apple ได้นั้น เราไม่สามารถพึ่งพากลยุทธ์ทางการตลาดได้คุณต้องมอบประสบการณ์ที่เป็นรูปธรรมและเป็นจริง นั่นคือเหตุผลที่โทรศัพท์ Tesla Pi ใช้ เอ ไอ เพื่อเรียนรู้วิธีการให้บริการผู้ใช้แทน ที่จะบังคับให้ผู้ใช้เรียนรู้วิธีการใช้งานอุปกรณ์ ระบบปฏิบัติการเคารพความเป็นส่วนตัวและไม่ติดตามข้อมูลส่วนบุคคล และฮาร์ดแวร์ได้รับการออกแบบ ให้มีความทนทานและใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่เพียงเพื่ออวดโฉม ดังที่ Tesla ได้ยืนยันไว้ก่อนหน้านี้โทรศัพท์ Pi คือจุดเชื่อมต่อสุดท้าย ในระบบนิเวศของ Tesla ที่ทุกสิ่งเชื่อมต่อกันอย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า Powerwall หุ่นยนต์ Optimus และเครือข่ายดาวเทียม Starlink โทรศัพท์กลายเป็นชิ้นส่วนที่ขาดหายไปเปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการของจักรวาล Tesla ทั้งหมด ตั้งแต่การปลดล็อกรถควบคุมบ้านอัจฉริยะไปจนถึงการเรียกหุ่นยนต์ทั้งหมดนี้ทำได้ด้วยเสียงเพียงอย่างเดียว ไม่ต้องใช้แอป ไม่ต้องตั้งค่าที่ซับซ้อน และไม่ต้องพึ่งพาบุคคลที่สามใดๆทั้งสิ้น การเชื่อมต่อของ Starlink มาพร้อมกับปัญหาความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้หรือไม่ หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ iPhone ไม่สามารถรับมือได้โทรศัพท์ Tesla Pi เชื่อมต่อกับเครือข่ายดาวเทียม Starlink โดยตรงไม่ต้องใช้ซิมการ์ด ไม่ต้องมีเสาสัญญาณ ไม่ว่าคุณจะอยู่กลางทะเลทรายบนยอดเขาหิมาลัย หรือกลางมหาสมุทรโทรศัพท์ Pi ก็ยังคงรองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มัสก์ยืนยันว่าผู้ซื้อโทรศัพท์ Pi ทุกคนจะได้รับสิทธิ์เข้าถึง Starlink ฟรีตลอดชีพ ซึ่งถือเป็นสิทธิพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อน ในประวัติศาสตร์ของโทรศัพท์มือถือลองนึกภาพดูสิ คุณสามารถโทรวิดีโอคอลสตรีมภาพยนตร์ควบคุม Tesla หรือแม้แต่สั่งการหุ่นยนต์ Optimus ทั้งหมดนี้เชื่อมต่อผ่านท้องฟ้า โดยไม่ต้องใช้คลื่นวิทยุใดๆ นี่ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟน แต่มันคืออุปกรณ์สื่อสารระดับโลกอย่างแท้จริงชิ้นแรกของมนุษยชาติ หากคุณกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนจาก ห้าจี มาเป็น Starlink ทั้งหมด ลองดูตัวเลขด้านล่างนี้แล้ว คุณจะประหลาดใจด้วยอุปกรณ์นี้ ผู้ใช้สามารถเพลิดเพลินกับการเข้าถึงออนไลน์ความเร็วสูง ได้แทบทุกที่บนโลก ตั้งแต่เขตเมืองใหญ่ ที่พลุกพล่านไปจนถึงมุมที่ห่างไกลที่สุดของโลก ในโลกที่ผู้คนหลายพันล้าน คนยังคงดิ้นรนหาบริการอินเทอร์เน็ตที่เสถียรและราคาไม่แพง นวัตกรรมนี้อาจสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ตามปกติแล้ว การเข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมของ Starlink ผู้ใช้จะต้องจ่ายเงินประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ ต่อเดือนสำหรับแพ็กเกจมาตรฐาน นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการซื้อฮาร์ดแวร์สิ่งนี้ ทำให้ Starlink เป็นตัวเลือกระดับพรีเมียม เหมาะสำหรับผู้ใช้ในพื้นที่ชนบท หรือพื้นที่ที่ขาดแคลนอินเทอร์เน็ต ที่กำลังมองหาการเชื่อมต่อบรอดแบนด์ที่เชื่อถือได้ อย่างไรก็ตามหาก ElonMusk ทำตามสัญญาที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมาก ในการมอบการเข้าถึง Starlink ฟรีผ่านโทรศัพท์ให้ผลลัพธ์ที่ได้อาจปฏิวัติวงการได้ แนวทางนี้จะช่วยขจัดอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ประการหนึ่งต่อต้นทุนการเชื่อมต่อ พร้อมกับผสานรวมระบบนิเวศผลิตภัณฑ์และบริการของ Tesla ไว้ด้วยกันตลาดสมาร์ทโฟนนั้นโหดร้ายแต่มัสก์ก็ไม่ได้เข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งเล็กๆของ Pi แต่อย่างใด แต่เขากลับตั้งเป้าที่จะนิยามใหม่ว่ามนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กับเทคโนโลยีอย่างไร และนั่นคือความทะเยอทะยานที่แท้จริงของ ElonMusk ที่อยู่เบื้องหลังโทรศัพท์ Tesla Pi เราอยู่ในยุคที่การไม่มีอินเทอร์เน็ตเพียงไม่กี่วัน ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกถูกตัดขาดจากโลกภายนอก การเชื่อมต่อไม่ใช่แค่ความจำเป็นอีกต่อไปแต่มันคือองค์ประกอบสำคัญของชีวิตสมัยใหม่ คุณเคยจินตนาการไหมว่าจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ฟรี โดยไม่ต้องพึ่งผู้ให้บริการเครือข่าย และยังคงมีสัญญาณที่เสถียรแม้ในพื้นที่ห่างไกลหรือชนบท นั่นคือสิ่งที่โทรศัพท์ Tesla Pi มุ่งหวังที่จะมอบให้ อุปกรณ์นี้ออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับบริการดาวเทียม Starlink ซึ่งเป็นระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมที่พัฒนาโดย ElonMusk โดยตรง ด้วยการผสานรวมนี้ Tesla Pi จึงไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนอีกเครื่องหนึ่ง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในการเข้าถึงและรักษาการเชื่อมต่อทั่วโลกของผู้คน นับเป็นสัญญาณเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ภูมิศาสตร์ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอีกต่อไป ในทางปฏิบัติ Starlink กำลังขับเคลื่อนการปฏิวัติบริการอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว หลายคนต้องเผชิญกับความไม่สะดวกจากการอาศัยอยู่ในเขตชานเมือง หรือชนบทที่ความเร็วอินเทอร์เน็ต อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสี่สิบ เมกะบิตต่อวินาที และบางครั้งอินเทอร์เน็ตก็แทบจะใช้งานไม่ได้ปัญหาเหล่านี้ เองคือเหตุผลที่ Starlink ถือกำเนิดขึ้น โดยมีเป้าหมายที่จะมอบความเร็วสูงสุด ประมาณ สามร้อย เมกะบิตต่อวินาที และคำมั่นสัญญาดังกล่าวกำลังกลายเป็นจริงขึ้น เรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน Starlink มีผู้ใช้งานมากกว่า หก ล้านคนทั่วโลก เครือข่ายดาวเทียมของ Starlink ได้ปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรไปแล้วกว่า หมื่น ดวง โดยมีดาวเทียมที่ใช้งานอยู่ประมาณ แปดพันหกร้อย ดวงณเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันเครือข่ายครอบคลุมพื้นที่ห่างไกล ภูมิประเทศขรุขระและชุมชนชนบท ในอนาคตอันใกล้นี้ Starlink วางแผนที่จะส่งดาวเทียมเพิ่มขึ้นอีกเพื่อขยายทั้งการครอบคลุมและแบนด์วิดท์ให้มากขึ้น แล้วอาวุธฮาร์ดแวร์อะไรที่ทำให้โทรศัพท์ Tesla Pi เหนือกว่า iPhone มาก โทรศัพท์ Pi ผลิตจากโลหะผสมไทเทเนียม อลูมิเนียม ซึ่งเบากว่าอลูมิเนียมแต่แข็งแกร่งกว่าเหล็ก พื้นผิวด้านของโทรศัพท์ทนต่อการรบกวนจากแม่เหล็ก และทนต่ออุณหภูมิที่รุนแรงมัสกล่าวว่า โทรศัพท์นี้แข็งแกร่ง พอที่จะอยู่รอดบนดาวอังคารได้ กล้องตัวนี้ทรงพลังอย่างแท้จริง ด้วยเลนส์ปริทัศน์ สองร้อย ล้านพิกเซล พร้อมซูมแบบออปติคอล สิบ เท่าทำงานรวมกับเซ็นเซอร์รับภาพประสาทที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ซึ่งประมวลผลแสงตามที่ดวงตามนุษย์ รับรู้จากการทดสอบพบว่าภาพถ่ายกลางคืนของโทรศัพท์ Pi เหนือกว่า iPhone สิบเจ็ด Pro Max ทั้งในด้านรายละเอียด และความสมดุลของสีถือเป็นชัยชนะที่ชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเก้า นิ้วอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และความสว่าง สองพันห้าร้อย นิตสว่างสดใสแทบไร้ขอบ มัสก์อธิบายว่าการตอบสนองการสัมผัสของโทรศัพท์นี้รวดเร็ว ทันใจราวกับอ่านใจคุณโทรศัพท์ Tesla Pi เตรียมเป็นผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงต้นปีหน้า และมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำให้ iPhone สิบเจ็ด กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดของ Apple ตลอดกาล ตามที่คาดการไว้การตัดสินใจของ Apple ที่จะกลับมาใช้ตัวเครื่องอลูมิเนียม ใน iPhone สิบเจ็ด แทน ที่จะเป็นไทเทเนียมทำให้ iPhone สิบเจ็ด Pro เป็น iPhone ที่เป็นรอยง่ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะใช้งานอย่างระมัดระวังแค่ไหนก็ตามมีผู้ใช้จำนวนมากบ่นเกี่ยวกับข้อบกพร่องร้ายแรงนี้ หลายคนถึงกับอ้างว่า iPhone สิบเจ็ด Pro Max เป็นรอยง่ายกว่า iPhone หก แน่นอนว่าเคสช่วยได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการใช้เคส ในขณะเดียวกัน iPhone Air ยังคงมีตัวเครื่องไทเทเนียม และกรอบที่บางเพียง ศูนย์จุดสองสอง นิ้ว แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้างกล้องหลังตัวเดียว ไม่มีเลนส์อัลตร้าไวด์ลำโพงภายนอกแค่ตัวเดียวที่ทำให้เสียงดนตรีและภาพยนตร์ฟังดูไม่ค่อยดีและที่แย่ที่สุดคือแบตเตอรี่ใช้งานได้แค่ครึ่งวันใช่แค่ครึ่งวันเท่านั้น เป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ Apple ยังคงวางตำแหน่ง iPhone Air ให้เป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียม โดยตั้งราคารุ่น หนึ่ง ที บี ไว้ที่ หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ และแน่นอนว่าหลายคนยังคงกังขา โดยยืนยันว่า Tesla จะไม่เปิดตัวสมาร์ทโฟนท้ายที่สุดแล้ว ElonMusk ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลที่แท้จริงที่จะทุ่มทรัพยากรให้กับอุตสาหกรรมที่ถูกครอบงำโดยยักษ์ใหญ่อยู่แล้ว ขณะนี้ Apple เป็นเพียงทางออกชั่วคราว แต่มัสก์เชื่อว่าวิวัฒนาการที่ถดถอย และนโยบายที่ไม่เป็นธรรมของ Apple หมายความว่า Apple ไม่ใช่พันธมิตรที่สมเหตุสมผลสำหรับระบบนิเวศของ Tesla อีกต่อไปเมื่อเวลาผ่านไปมัสก์ได้วิพากษ์วิจารณ์และถึงขั้นฟ้องร้อง Apple โดยกล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทิมคุกได้นำบริษัทไปในทิศทางที่ผิด การตัดสินใจของ Tesla ที่จะสร้างอุปกรณ์ที่มีตัวเรือนไทเทเนียมนี้ไม่ได้เกิดขึ้น โดยบังเอิญ หรือเป็นเพียงเรื่องของความสวยงามเท่านั้น ElonMusk ระบุว่าบริษัทได้สำรวจวัสดุหลากหลายชนิดก่อนที่จะตัดสินใจเลือกใช้ไทเทเนียม ซึ่งเป็นโลหะที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของ Tesla ที่ต้องการสร้างสมาร์ทโฟนที่แข็งแกร่งเทียบเท่ารถยนต์ Tesla แต่ยังคงความประณีตดูจากงานวิศวกรรม ที่แม่นยำไทเทเนียม ได้รับการยกย่องในวงการอวกาศมาอย่างยาวนาน ด้วยอัตราส่วนความแข็งแรงต่อน้ำหนักที่โดดเด่น ความทนทานต่อการกัดกร่อน และน้ำหนักที่เบากว่าสเตนเลสสตีลทำให้ไทเทเนียมเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการผลิตอุปกรณ์ที่ทนทาน การเลือกใช้วัสดุแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับวงการเทคโนโลยีก่อนหน้านี้ Apple เคยแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ของไทเทเนียมใน iPhone สิบห้า Pro Max ซึ่งเบากว่าทนทานกว่าและสวยงามกว่ารุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด กรอบไทเทเนียมช่วยเพิ่มความทนทานต่อการงอ และรอยขีดข่วนพร้อมมอบผิวสัมผัสระดับพรีเมียมให้กับโทรศัพท์ น่าเสียดายที่ Apple กลับพลิกโฉมความก้าวหน้านี้ ด้วยการเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด รุ่นถัดไปโดยกลับไปใช้ดีไซน์อลูมิเนียม ผลกระทบที่เกิดขึ้นปรากฏให้เห็นอย่างรวดเร็วแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เต็มไปด้วยคำร้องเรียนจากผู้ใช้และรูปภาพอุปกรณ์ที่มีรอยขีดข่วนหรือบิ่น โดยเฉพาะใน iPhone สิบเจ็ด Pro และ สิบเจ็ด Pro Max รุ่นสีเข้ม อลูมิเนียมมีความอ่อนตัวกว่าไทเทเนียม จึงเสี่ยงต่อการบุบและเสียหายได้ง่ายกว่ามาก แม้แต่ iPhone Air ที่ยังคงกรอบไทเทเนียมและฝาหลังเซรามิกป้องกัน ก็ยังไม่สามารถต้านทานการสึกหรอที่มองเห็นได้สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีหลายคนมองว่า iPhone สิบเจ็ด ซีรีส์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่อ่อนแอที่สุดของ Apple ในรอบหลายปี ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้ความพยายามทางการตลาดมากขึ้นอย่างมาก เพื่อชดเชยข้อบกพร่องทางกายภาพ อย่างไรก็ตาม Tesla ได้เลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปแทนที่จะไล่ตามเทรนด์การออกแบบที่เลื่อนลอย หรือความสวยงามหรูหรา บริษัทมุ่งเน้นที่ความทนทานและความเป็นเลิศทางวิศวกรรมไทเทเนียมที่ใช้ในโทรศัพท์ Tesla Pi ผ่านกระบวนการปรับสภาพพิเศษที่โรงงานเกกของ Tesla รัฐเท็กซัส ซึ่งออกแบบมาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง และความสมบูรณ์ของโครงสร้างให้สูงสุด ต่างจาก Apple ที่ใช้ไทเทเนียมเกรด ห้า Tesla ได้อัปเกรด เป็นไทเทเนียมเกรด หก ซึ่งให้ความทนทานต่อการสึกหรอแรงกระแทกและปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น นั่นหมายความว่าโทรศัพท์ Tesla Pi ไม่ได้เคลือบหรือหุ้มด้วยไทเทเนียมเพียงอย่างเดียว แต่ยังได้รับการออกแบบมาตั้งแต่ต้น เพื่อให้ทนทานต่อการใช้งานหนักหน่วงยาวนานหลายปีตั้งแต่การใช้งานในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงสภาวะที่รุนแรง โดยพื้นฐานแล้ว หาก iPhone ช่วยนำไทเทเนียมเข้าสู่สมาร์ทโฟนกระแสหลักโทรศัพท์ Pi ของ Tesla ก็พร้อมที่จะยกระดับศักยภาพของวัสดุนี้ไปสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน นอกจากโครงสร้างที่ทนทานแล้ว Tesla ยังก้าวข้ามขีดจำกัดด้านการออกแบบหน้าจอและประสิทธิภาพโทรศัพท์ Pi โดดเด่นด้วยพื้นที่หน้าจอที่กว้างขวางพร้อมขอบจอบางเฉียบ ช่วยให้ประสบการณ์การรับชมที่เรียบง่ายแต่เต็มอิ่ม จอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้นช่วยเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กลายเป็นเครื่องมืออเนกประสงค์สำหรับการรับชมภาพยนตร์ การเล่นเกมที่สมจริง และการทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างราบรื่น เชื่อมโยงการทำงาน และความบันเทิงเข้าด้วยกันได้อย่างราบรื่นในแบบที่สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่มักทำไม่ได้ แม้ว่ารายละเอียดอย่างเป็นทางการของรุ่นพื้นฐานราคา เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ จะยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่รายงานเบื้องต้นชี้ว่าจะมีหน้าจอขนาด หกจุดสาม นิ้วในขณะที่รุ่นพรีเมียมคาดว่าจะมีหน้าจอขนาด หกจุดเก้า นิ้ว ซึ่งเทียบเท่ากับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ในแง่ของพื้นที่หน้าจอแต่สิ่งที่ Tesla แตกต่างจาก Apple อย่างแท้จริงคือเทคโนโลยีจอแสดงผล ในขณะที่ระบบโปรโมชั่นของ Apple มอบอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Tesla ก้าวไปอีกขั้นด้วยอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ อันน่าประทับใจ สร้างประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่น และตอบสนองฉับไวยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย ท่องเว็บไซต์ หรือเล่นเกม frame rate สูง ผู้ใช้จะเพลิดเพลินไปกับความลื่นไหล และความแม่นยำของภาพ ในระดับที่ไม่มีใครเทียบได้ยิ่งไปกว่านั้น อัลกอริทึมรีเฟรชแบบปรับได้ของ Tesla จะช่วยปรับอัตราการรีเฟรชอย่างชาญฉลาดตามสิ่งที่แสดงบนหน้าจอ เมื่อหน้าจอแสดงภาพนิ่งหรือข้อความความถี่อาจลดลงเหลือเพียง ศูนย์จุดห้า เฮิรตซ์ ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานลงอย่างมาก และยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ ทั้งหมดนี้โดยไม่กระทบต่อการตอบสนองหรือความคมชัดของการเคลื่อนไหวของผู้ใช้ความจริงเกี่ยวกับอายุการใช้งานแบตเตอรี่ ห้า วันของ Pi iPhone คืออะไร หลายปีที่ผ่านมาหนึ่งในปัญหาที่ผู้ใช้ iPhone มักพบเจอมากที่สุดคือแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดเร็ว แม้ Apple จะพยายามอย่างต่อเนื่องในการปรับปรุงประสิทธิภาพของแบตเตอรี่แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับเป็นเพียงการเพิ่มขึ้นทีละน้อยเท่านั้น โดยแต่ละรุ่นจะมีการปรับปรุงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผู้ใช้หลายคนยังคงพบว่าต้องชาร์จ iPhone ทุกคืน และผู้ใช้ทั่วไปมักต้องชาร์จวันละสองครั้ง Tesla มุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้โดยสิ้นเชิงด้วย Pi iPhone และความมุ่งมั่นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ชื่อเสียงของ Tesla ในฐานะผู้บุกเบิกนวัตกรรมแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทำให้ Tesla มีความได้เปรียบอย่างชัดเจน การออกแบบแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์มีความท้าทายที่ท้าทายยิ่งกว่าสมาร์ทโฟน แบตเตอรี่รถยนต์ต้องรักษาความหนาแน่นพลังงานสูง ทำงานได้น่าเชื่อถือตลอดระยะทางหลายแสนไมล์ใช้งานได้ในอุณหภูมิที่รุนแรง และรักษาประสิทธิภาพ ให้คงที่ได้นานหลายปี ด้วยรถยนต์ Tesla หลายล้านคันทั่วโลกเช่นโมเดล สาม และโมเดล Y บริษัทได้รวบรวมข้อมูลการใช้งานจริงจำนวนมหาศาลเกี่ยวกับความทนทานของแบตเตอรี่ การจัดการความร้อนและการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานประสบการณ์อันล้ำค่านี้ทำให้ Tesla มีความเชี่ยวชาญที่ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายใดเทียบเคียงได้อย่างแท้จริง ดังนั้นเมื่อ Tesla นำแบตเตอรี่ขนาด หกพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด มิลลิแอมป์ มาใช้กับ Pi iPhone จึงไม่ใช่แค่การเพิ่มขนาดหรือความจุเพื่อดึงดูดใจทางการตลาดเท่านั้น ตัวเลขนี้แสดงถึงเจตนารมณ์ทางวิศวกรรมอย่างแท้จริง เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว iPhone สิบเจ็ด Pro Max ของ Apple มีแบตเตอรี่เพียง ห้าพันแปดสิบแปด มิลลิแอมป์ และ iPhone Air มีแบตเตอรี่เพียง สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ เท่านั้น ในการใช้งานจริงความแตกต่างเหล่านี้มีนัยสำคัญ iPhone Pi สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด สาม วันเต็ม ในขณะที่ iPhone สิบเจ็ด Pro Max มักจะใช้งานได้ สอง วันและ iPhone Air ใช้งานได้เพียงวันเดียวภายใต้การใช้งานหนักความแตกต่างนี้เห็นได้ชัด Tesla มุ่งหวัง ที่จะช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟตลอดเวลา นอกเหนือจากความจุมหาศาลแล้ว ยังมีข่าวลือว่า iPhone รุ่น Pi อาจนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนมาใช้ซึ่ง Tesla ได้ลงทุนวิจัยอย่างกว้างขวางในด้านนี้นวัตกรรมนี้อาจพลิกโฉมระบบพลังงานของสมาร์ทโฟน แบตเตอรี่อลูมิเนียมไอออนให้ความหนาแน่นพลังงานสูงกว่าสร้างความร้อนน้อยกว่า และให้ประสิทธิภาพการชาร์จที่ยาวนานกว่ามาก เมื่อเทียบกับเซลล์ลิเธียมไอออนทั่วไป ข้อดีเหล่านี้ทำให้ดีไซน์บางลง และเบาลงแต่ยังคงรักษาความทนทานของโครงสร้าง และประสิทธิภาพการทำงานที่สม่ำเสมอยิ่งไปกว่านั้น ส่วนประกอบทางเคมียังทนทานต่อการเสื่อมสภาพได้ดีกว่ามาก หมายความว่าแบตเตอรี่ของ iPhone Pi น่าจะยังคงประสิทธิภาพและใช้งานได้ยาวนานขึ้น ช่วยลดปัญหาการเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยครั้งที่ผู้ใช้ iPhone หลายคนต้องพบเจอหลังจากใช้งานไปเพียง สอง หรือ สาม ปีแนวทางการชาร์จของ Tesla ก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กัน แทนที่จะไล่ตามกระแสความนิยมของอุตสาหกรรม ด้วยการชาร์จเร็วระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งอาจทำให้เกิดความร้อนสูงเกินไปและอายุการใช้งานแบตเตอรี่สั้น ลง Tesla ให้ความสำคัญกับความชาญฉลาดและความปลอดภัยเป็นหลัก Pi iPhone รองรับระบบชาร์จเร็วอัจฉริยะที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สิบถึงแปดสิบ ได้ภายในเวลาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาที รวดเร็วเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ได้รับการจัดการอย่างระมัดระวังเพื่อรักษาสุขภาพของเซลล์ และรับประกันความน่าเชื่อถือ ในระยะยาว ปรัชญานี้สะท้อนถึงหลักการของ Tesla ในการออกแบบรถยนต์ไฟฟ้านั่นคือเน้นประสิทธิภาพที่ยั่งยืนมากกว่าความเร็วที่ผิวเผินในขณะที่ Apple มักจะมองว่าแบตเตอรี่เป็นเพียงส่วนประกอบภายในชิ้นเดียว จากส่วนประกอบอื่นๆ แต่ Tesla มองว่าแบตเตอรี่เป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศทางเทคโนโลยีทั้งหมด ประสบการณ์กว่าทศวรรษของบริษัท ในด้านการกักเก็บพลังงาน และโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกที่กว้างขวางทำให้บริษัทมีความสามารถในการผลิตแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนที่น่าเชื่อถือ และใช้งานได้ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่ความทะเยอทะยานของ Tesla สำหรับ Pi iPhone ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความทนทานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความปลอดภัย และการผสานรวมเข้ากับระบบนิเวศอีกด้วย ต่างจากสมาร์ทโฟนทั่วไปที่เน้นจัดเก็บไฟล์ส่วนตัวและสื่อต่างๆ Pi iPhone ได้รับการออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับเทคโนโลยีที่หลากหลายกว่าของ Tesla ได้โดยตรง ด้วยราคา เจ็ด ร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ iPhone Pi ที่อัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ที่ดูดีเกินจริง คุณจะกล้าลองก้าวแรกนี้ไหม มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรากดติดตามตอนนี้เลยเพื่อไม่พลาดอัปเดตสำคัญจาก Tesla ครั้งต่อไป อีกแค่ สอง วันเท่านั้น ถ้าอยากสำรวจข้อมูลน่าสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Tesla อี วี หรือ Tesla Bot อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ และอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอล่าสุดของเรา เราขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของคุณ และหวังว่าจะได้พบคุณในวิดีโอถัดไปลาก่อน